4นี่หมายถึงอะไรนะครับ
3 ยก
ก็ไปถามทางด้านแดนไทยเอาเอง
เพิ่นว่า3 ยกเนี่ย
เอา3 ยกใช่ไหม
ครับ
เอาโอเคเลยเอา
โอเค 2,400
ขึ้นกับความพอใจครับ
ลุ้นเชียร์กันเลยค่ะ
เราไม่ว่าอยู่แล้ว
แต่โหมดนี้ก็ต้องประมาณนี้แหละค่ะ
ครับ
มา
โอ้ถือว่าโชคฤาษีนี่เป็นเครื่องร้อนช้าหน่อยนะครับ
ยกที่หนึ่งครับโชคฤาษีแดนไทยน้ำเงิน
กว่าจะติดได้ยก4ยก5นะบางครั้ง เททิ้งไปเลย
ขาขึ้นก็ขาขึ้นไปขาลงก็เริ่มลง อะไรก็ไม่แน่ต้องติดตามดูชม โชคฤาษีแดงแดนไทยน้ำเงิน
โอ้แดนไทยแดนไทยแดนไทย แดนไทยยัด โชคฤาษี อ้าวโดน
หน้าบ้านเลย
กระจุกเสือลงไปเลย เอาละครับแดนไทย แดนไทยมีศอกศอกเข่า วันนี้โชคฤาษีเจอของแข็งหน่อย ขยับเข้าไป แดนไทยแกมีทั้งศอกมีทั้งแข้งโอ้โหเต็มเลย เอา
พี่กับน้องเลยดูแล้วนี่
พระเยซูครับอีนี้ได้เจ้ามือโดนเททิ้ง
เรียกพี่แห้งเลย
ครับพระเยซูแรกๆก็จะเป็นอย่างนี้นะ ไม่โดนแบบนี้ไม่ใช่พระเยซู
เราต้องกระตุ้นความเจ็บก่อนไปก่อน ต้องติดตามแล้วกัน
เอาละครับ โชคฤาษีสอสมชัย อ๋อที่บอกว่า โอ้ โปรโมเตอร์อำพลนี่ไม่ธรรมดานะ สู้จริงๆเลยวันนี้
ยกที่หนึ่งนะครับ โชคฤาษีแดนไทย
ตอนนี้ข้างละ22,000แต่ว่าซุปเปอร์เจ๋งมีเพิ่มอีก 3,000 ใช่ไหม
โอ้คือตลาดหุ้นขึ้นเรื่อยพี่น้อง
โปรโมเตอร์อำพลเขาบอกว่ามีเพิ่มอีก 3,000 นะครับ
โอ้ บนเวทีนี่ 3,400แต่คู่ของซุปเปอร์เจ๋งแลมโบ้นี่ตลาดหุ้นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ครับ
ซุปเปอร์เจ๋งมา
อาการค่ะ
ซุปเปอร์เจ๋งไปล็อกตีเข่า
ยกสองโอ้ยตามดูว่ายาฉีดจะเป็นยังไงยาฉีด5,000กูนะ เงินมันกันนะเงินมันกันนะ มันออกฤทธิ์ว่ายาฉีดหรือว่ายาฉีดมันสิหมดอายุ ยกสองครับโชคฤาษีแดนไทยครับ อาจารย์มรกิจจันทราภรณ์บนเวที โชคฤาษี แดงแดนไทยน้ำเงิน ช่วงนี้โหมดผู้พิเศษนะพี่น้อง โหมดผู้พิเศษ ยาฉีด5,000จะออกฤทธิ์ไหม โชคฤาษี ยกสองเข้าที่สามยกหนึ่ง ลุยเข้าไปครับลุยเข้าไป
ตอนนี้ ทางด้าน แลมโบ้นะครับมีเพิ่มอีก 1,000 นะครับ ล่าสุด
ว่าสิริขึ้นเวทีก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุนการศึกษา
ตอนนี้ข้างละ 26,000 แล้ว
ตอนนี้บนเวทีนี่โชคฤาษีแดนไทย 3,400 แต่ยาฉีดนี่ 5,000 สำหรับโชคฤาษี
พ่อใหญ่โชค
ยกสองแล้ว ยกสองแล้ว
พ่อใหญ่โชค เครื่องเริ่มร้อนแล้วนะพ่อใหญ่โชค
แมนนี่มา ยกนี่ให้น้ำฉีดต่อ
เดินสายแล้ว เดินสายแล้วพ่อใหญ่โชคนี่โอเค
คลินิกไหนจะฉีดต่อก็บอกนะ
นี่พ่อใหญ่โชค นี่
เอายกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายโชคฤาษีแดนไทย
พ่อใหญ่โชค พ่อใหญ่โชค
ยาฉีด5,000กูได้
พ่อใหญ่โชค
ทุ่มทุนสร้างทุ่มทุนสร้าง
โดนถีบก่อน ดูพ่อใหญ่โชค นี่โดนเท โอ้ ว่าจะตีเข่าซะหน่อย โดนเทก่อน อ้าว เดินเข้าไป
บ่ยอมแพ้นะ เราเดินอย่างเดียวนะ
มวยเข่านะนี่พ่อใหญ่โชค
บ่ยอมแพ้นะ ทางนั้นก็ยู่ไว้
อ้าว อ้าว แล้วเริ่มตีได้ อ้าว เริ่ม เกาะได้ตีได้ครับพ่อใหญ่โชค เกาะติดคิดตังค์ ถ้าเกาะไม่ได้ก็ว่ากันไป ตัวใครตัวเรา ประตูสวรรค์ยังเปิดรออยู่พ่อใหญ่โชค ประตูสวรรค์ยังไม่ปิด ประตูสวรรค์ยังอยู่
มันจะมีอะไรที่ปาฏิหาริย์
อ้าว เดินขวาได้ ตีได้ไหม ไม่มีเหลี่ยมจะตีครับ เกาะได้แต่เหลี่ยมตียังหาไม่เจอ อ้าว พ่อใหญ่โชค อ้าว เจอลูกจุกจิกกวนใจครับพ่อใหญ่โชควันนี้ อ้าว ระฆังไม่ดังความหวังก็ยังมี เดินต่อพ่อใหญ่โชค
เอากระเจียวยาฉีดน้ำนี่ละเพื่อความหวัง เพราะว่าทุกคู่นี้อัดฉีด ไม่ว่าจะเป็นเหล้าขาวเหล้าโท แต่คู่นี้นี่มีอัดฉีดเงินสด 5,000
เอา
ยกนี้